ครับพี่ๆน้าๆที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับพบกับผมบอเบียร์นกเขาใหญ่นะครับ วันนี้นะครับ เจ้าด่างนะครับ อันนั้นด่างเล็กนะครับ อยู่ข้างในนู่นนะครับ อันนี้ด่างใหญ่นะครับ ตัวที่ว่าจดแล้วไม่คูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เอาด่างเอา เอาด่าง ด่างเอา เอาโล โล โล ไม่เอานะครับ ชอบเล่นอยู่ เฉลยสามตัวแล้วนะครับ เจ้าด่างนะครับ ฟังเสียงเรียกกันนะครับ นี่ครับ ยังเจ้าด่างนะครับ ด่างปะแป้งนะครับ ตัวนี้ด่างปะแป้ง นี่ครับ ใส่ใหญ่เลยนะครับ ยามเช้านะครับ เจ้าของเขาจะเมาแล้วนะครับ เปิดไปแล้วทั้งคู่นะครับ กำลังจะเมาวันนี้นะครับ ช่วงเช้านะครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนไหนนะครับ นะครับ กะไว้ว่าจะไว้เล่นนะครับ ถ้าไม่มีใครเอานะครับ เปิดหาให้ FC นะครับ แต่ว่าก็จัดไปแล้วนะครับ นี่ครับเจ้าด่างนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ปักธรณีนะครับ แต่ตัวในนี้ปักธรณีนะครับ ไหนนี่ นี่ครับนี่ หน้าด่างๆ ข้างด่างๆ กรงข้างในนู่นนะครับ เอาด่างเอา โล โชว์หน่อยโล หายตัวเองหน่อยโล เอา เอา โล โล ด่างโล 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 โล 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 คุย คุยเห็นกันโล โล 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 เอาโล เอาโล ด่าง ไม่เอานะครับ เอาโล ด่างโล ด่างโล เอาโล โล ฮัลโหล โล ฮัลโหล ยิบปีกอยู่นั่นนะครับเนี่ย ครับ เอาแล้วครับเนี่ย เอาโล เอาโล เอาอีกโล เสียงใหญ่นะครับ ทั้งสองตัว ครับ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บอเบียร์นกเขาใหญ่ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ